เขียด เขียด เทคนิคการทาสีมีหยังแหน่ เฮาสิไปลงยูทูบ เอาเว้ากันน่ะโต <laughs> บ่ค่อยมีหยังดอกติ วิธีจุ่มสีจุ่มจั่งใดอะ บอกเพิ่นกันน่ะ วิธีจุ่มสี มันจั่งสิบ่ย้อยนะ เฮ็ดจั่งใดวิธีจุ่มสี ทำยังไงช่างเขียด บอกสิ จุ่มแบบไหน เอาเทคนิคการจุ่ม มันเฮ็ดจั่งใด ต้องกลิ้งซะก่อนบ่ <laughs> บ่มีเทคนิคหยังเลย คือสิเฮ็ดคือง่ายๆ แท้ บาดกลิ้งต้องเฮ็ดมือเบาๆ บ่เขียด คันเอาแบบเน้นหนักๆ มันสิย้อยบ่เขียด ต้องทำเบาๆ เนียนๆ ลื่นไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก ถูกต้องบ่ เฮาเว้าถูกบ่นี่ วิธีการทาสีด้วยตัวเองนะคะ ช่างบอกว่า อย่าจุ่มลงไปเลอะมากใส่ บ่ต้องจุ่ม บ่ต้องบุ๋มเข้าไปเบิดแม่นบ่
ครับ
แบบแค่แบบแตะแตะแตะผิวสีก็พอ แล้วก็หมุน หมุนให้สีมันหยดก่อน
ครับ
หมุนให้สีเหี่ยออกซะก่อน แล้วก็กลิ้งแบบใช้มือแบบกลิ้งด้วยความนุ่มนวลเบาๆ เบาๆ เนียนๆ จะได้สีที่เรียบเนียนเสมอกันนะคะ ไม่เป็นหยด ไม่เป็นน้ำตาสี เขาเอิ้นน้ำตาสีบ่ฮึเขียด
ครับ
แล้วก็ใช้ความชำนาญ ช่างเขียดทำงานมากี่ปีแล้ว ฮะ 20 ปีแล้ว ประสบการณ์ 20 ปีนะคะ บ่แม่นว่าไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้ แต่ว่าก็เฮ็ดได้ต้องฝึกซะก่อนเนาะเขียดเนาะ